เมื่อคนรักเพลงเก่ามารวมตัว การจับไมค์ดวลเพลงคู่ก็เป็นสีสันที่เกิดได้ไม่ยาก ยิ่งได้จังหวะสนุกสนานของบ้านโป่งคนงาม ผลงานหาฟังยากของครูเอื้อสุนทรสนาน ก็ช่วยสร้างสุขให้ยามบ่ายที่บ้านพรานเพลงได้ไม่น้อย กว่า 2 ปีแล้วที่วรนคล้ายพงศ์อดีตนักดนตรีกลางคืนวัยใกล้เกษียณนำเงินทุนและความรักมาทำร้านคาราโอเกะข้างทางหวังได้อยู่กับผลงานเพลงของครูเพลงทั้งลูกทุ่งลูกกรุงที่แทบหาฟังไม่ได้ในยุคปัจจุบัน กระแสนิยมปากต่อปากทำให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์รวมของคนรักเพลงเก่าทั้งในบ้านโป่งและพื้นที่ใกล้เคียง ไม่เพียงได้ร้องเพลงของศิลปินคนโปรดหากยังเป็นพื้นที่ปลดปล่อยที่คอเพลงเก่าหลากหลายอาชีพเฝ้ารอมายาวนาน
ถ้าเฉพาะพวกบ้านนอกแหละน้อยจะมีสักแห่งสองแห่งบางแห่งบางอำเภอบางอำเภอก็ มีบางอำเภอก็ไม่มีพอมานี่เราได้พวกเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็ได้แลกเปลี่ยนเพลงกันเพลงนี้เองร้องดีดีไว้ดีไว้ตรงนี้ผิดหน่อยนะอะไรเงี้ยเราก็มีการปรับปรุงตัวสมองเราก็ไม่เป็นอัลไซเมอร์
ทีนี้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยสุขภาพแย่มาก เนื่องจากว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคมะเร็งอะไรเนี่ย เราก็มาบ่อยๆพอมาบ่อยๆแล้วได้ร้องเพลงเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้คลาย เครียดอะได้คลายเครียดสิ่งต่างๆแล้วเราได้ใส่ความรู้สึกต่างๆเข้าไปในเพลง
เพลงเก่านี่เนี่ยหมายว่าคือเพลงเก่าโบราณเนี่ยมันเหมือนกับเช่นผมร้องเพลงเลยเช่นผมจะร้องเพลง เออเออ ท่าฉลอมเงี้ยนะพี่ผมจะหวนสมัยผมเป็นเด็กผมได้รางวัลคะแนนเต็ม10ผมได้8นะครับร้องให้โรงเรียนฟังผมเรียนอยู่ป.4 สมัยนครอินทร์นะครับท่าฉลอมฉะนั้นถ้าผมร้องเพลงท่าฉลอมผมก็จะนึกถึงสมัยผมเป็นเด็กถูกไหมครับผมจะนึกถึงเพื่อนคนต่อมาเฮ้ยเพลงมันนะเพื่อนมันร้องเพลงเราก็จะจำได้ทันทีนะ
นอกจากเป็นพื้นที่ความสุขของแฟนเพลงรุ่นใหญ่ ยังเป็นอีกเวทีให้แฟนเพลงรุ่นเล็กได้แสดงฝีมือ เช่นลีลาพรหมวงศ์นักร้องสมัครเล่นผ่านการประกวดมาหลายเวที ก็อาศัยที่นี่ ฝึกฝนร้องเพลงของศิลปินคนโปรด ทั้งสวลีผกาพันธ์และรวงทองทองลั่นทม โดยอาศัยคำแนะนำบรรดากูรูและคนคอเดียวกัน ซึ่งมักมารวมตัวกันในวันเสาร์และอาทิตย์ ความสุขจากบทเพลงยังทำให้หลายครอบครัว ใช้พื้นที่คนรักเพลงเก่าเป็นที่รวมญาติในวันหยุด
ก็ได้สานสัมพันธ์ครอบครัวดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีตอนเด็กๆเนี่ยก็ไม่ค่อยสนิทกัน เพราะว่าหนูก็ต้องขับรถมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ยก็มาหาที่บ้านโป่งค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันแต่พอมีร้องเพลงมีอะไรก็คุยกันมากขึ้น
เมย์เล่าให้ฟังว่าพี่ผู้ชายนี่ไม่ร้องเพลง
ค่ะไม่ชอบแต่จะชอบฟังค่ะ
ชอบ ชอบฟังภรรยาร้องเพลง
<laughs>
เขาทำไมถึงต้องมาร้องกัน
เขาร้องไม่เป็นแต่เขาชอบฟังเพลงไง คนเราฟังเพลงนี่มันมีความสุขนะ บางทีอารมณ์เครียดเราน่ะเรามีเพลงเปิดแล้วมันก็ทำให้เรา อารมณ์คลายเครียดได้นะคะเพลงนี้ทำให้คนหายเครียด
ขอเพียงมีความกล้า เวทีคนรักเพลงเก่าแห่งนี้ก็จะเปิดโอกาสให้เหล่าศิลปินสมัครเล่น ได้โชว์ลูกคอ กติกามีเพียงข้อเดียว คือไม่รบกวนคนอื่น และต้องช่วยกันให้กำลังใจนักร้อง ทุกวันนี้ร้านของคนรักเพลงเก่าในบ้านโป่งต้องเปิดเกือบตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรองรับแฟนเพลงที่หลากหลาย แม้เป็นงานหนักสำหรับเจ้าของร้าน แต่เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของคนคอเดียวกัน รวมถึงได้ฟังเพลงเก่าที่ถูกลืม ยังมีผู้หยิบมาร้อง ก็ช่วยให้หายเหนื่อย และมีความสุขไม่แพ้กัน